นี่คือเอแคลร์จือปาก จากเด็กสลัมคลองเตย สู่อินฟลูเอนเซอร์สายบิวตี้ร้อยล้าน และนี่คือสัมภาษณ์ล่าสุดจากช่องของคุณเบนซ์ขมคอ เธอน่ะเชื่อในเรื่อง manifest หนักมาก กด save ไว้แล้วไปฟังกันค่ะ
เธอมีความแบบ manifest ตั้งแต่เด็กถูกไหม
ตั้งแต่เด็กเลย คือ
เชื่อเรื่อง manifest ไหม
เชื่อ เพราะว่ามันสำคัญนะ
อืม อืม
มันมันมันทำให้เรามีแรงกระเพื่อมในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม มองภาพอะไรไว้ที่ manifest ไว้ตอนเด็กและตอนนี้มันเป็นจริงแล้วบ้าง
ทุกอย่างค่ะ
เลิศ คือเป็นภาพที่เราเคยคิดไว้
ใช่
จริงเหรอคุณขนลุก คือเคยมองภาพแบบตัวเองมีซิงเกิลจริงเหรอ
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เฮ้ย manifest สำคัญนะ
หนู manifest ถึงขั้นราคาของบ้านด้วยนะ พูดตั้งแต่ตอนเด็กเลยว่า โตไปแล้วซื้อบ้านแม่งละสามสิบล้าน เอ้า
ได้จริง
อยู่ๆซื้อเฉยเลยก็แบบงงๆ ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
การ manifest ของ เอแคร์ทำยังไงบ้าง มาวัดภาพในหัวหรือว่าไปตัดรูปมาแปะหรืออะไรไง
บ้านอยู่ในสลัมแปะรูปแล้วไม่สวยบ้านเล็ก
<laughs> ก็เลยคิดไว้ในหัว
มัน เออ มันไม่ได้เป็นคอนโดแบบเอสปายแบบอุ้ยหรูอะไรเงี้ย
เออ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 
ไม่แปะไม่แปะ คือเป็นคนเห็นภาพในหัวชัดเจนอยู่แล้ว ก็ตอนที่เราอยู่ในห้องน้ำแหละ
อืม อืม
เวลาเราทำอะไรอ่ะ เราไม่ได้เห็นชักโครกนะแม่ เราเห็นเป็นคนวิทยวัฒน์นั่งสัมภาษณ์เราเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราเห็นภาพจินตนาการชอบเล่น ยิ่งตอนสระผมเนี่ยโอ้โหเห็นภาพหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันเลิศอะเราอะเชื่อเรื่องนี้มาก
แต่คนไม่กล้าแม้กระทั่ง manifest ตัวเอง
เพราะอะไร คิดว่า
ถ้าเป็นคนอื่นนะ ก็อยู่ในสลัมใครจะให้เราไปเป็นดาราใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
มันก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่หนูเป็นคนที่แบบก้าวผ่านก้าวข้ามทุกความคิดพวกนั้นเลยอ่ะ
อืม อืม
เออ ก็เลยรู้สึกว่า ก็โชคดีที่ตัวเองเป็นคนกล้าคิด และกล้าที่จะลงมือทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าคนต่อไปที่ใช้ศาสตร์ manifest จะมีใครบ้าง